ค่ะก็ ตอนที่ <laughs> ได้ลองปฏิบัติอะค่ะจากที่ฟังในคลิปเสียงอะค่ะก็พยายาม พยายามศึกษาตามที่หลวงตาบอกในคลิปมา แล้วก็ลองผิดลองถูกมาแล้วก็ สิ่งที่ ตอนนี้กำลังคิดว่ามันมีปัญหากับการปฏิบัติอะค่ะก็ จะเป็นความรู้สึกเวลารู้สึกว่ารู้สึกโกรธอะค่ะ เวลาแบบเพราะว่าเวลาเราพิจารณา จิตเราอะค่ะก็ พอเรารู้สึกโกรธแล้วเราพอมีใครพูดไม่ ขัดใจหรือว่าขัดหูอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกโกรธแล้วพอ รู้สึกโกรธแล้ว มันรู้สึกว่ามันทำให้ มันทำให้เราทำไม่สำเร็จอะค่ะเหมือนแบบ มันทำให้หนูรู้สึกว่า เรา เราไป ไปโกรธเขาเงี้ยเราเป็นบาปไหมอะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบรู้สึกว่ามันมันมันผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเราต้องทำยังไงให้แบบ ทำยังไงให้เราผ่านตรงนี้ไปให้ได้อะค่ะ
หมอศิระน่าจะช่วยอธิบายได้โยมโยมหมออธิบายให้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 บีนะลูก ให้บี โยมหมออธิบายเป็นหมอนี่เป็น
ขอโอกาสนะครับ ผมก็เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อน จริงๆมัน มันเป็นอดีตไปแล้วล่ะครับ ความโกรธนั้น แต่มันยังค้างอยู่ใจใจของน้อง คือหนูยังติดอดีตอยู่ครับ ปล่อยวางทุกอย่างที่ผ่านมา มันไม่มีเราแล้วทำไมเราต้อง ไปสนใจ อารมณ์นั้นนะครับ มันเป็นแค่ กิริยาของจิต เฉยๆ เท่านั้นเองครับ เราแค่ไปให้ค่ามันเฉยๆ พอเราไปให้ค่ามันก็เลยมีปัญหากับมัน จริงๆความโกรธนั้นมันไม่มีปัญหา มันจบไปแล้วครับนานแล้ว ครับ ทุกอย่างเหมือนสายลมที่ผ่านมาก็ผ่านไปครับ
เข้าใจไม่เข้าใจซักต่อรายละเอียดเลยลูกวันนี้เข้าใจไม่ถึงใจไม่ให้กลับบ้านนะ อืม ซักเลยซักซักซักเดี๋ยวตาจะช่วยด้วยอ่ะ ซักเลย ซักหมอศิระ
ยังยังไม่ค่อยเข้าใจค่ะ
ไอ้ยังไม่ค่อยเข้าใจซักเลยไม่ค่อยเข้าใจซัก เดี๋ยวจะให้ด็อกเตอร์อีกสองด็อกเตอร์มาช่วย นี่ด็อกเตอร์จากมหิดลด็อกเตอร์จาก ศรีนครินทรวิโรจน์เดี๋ยวให้มาช่วย เดี๋ยวไม่เข้าใจ โยมไม่ต้องกลับบ้านวันนี้เข้าใจให้ได้ ไม่เข้าใจยังไงลูก
ก็อย่างที่หมอพูดว่า มันคือเรื่องที่แบบ มันผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ
มันเป็นอดีตไปแล้วครับ
มันเป็นอดีตไปแล้ว ก็ เข้าใจว่า ตอนที่เราโกรธแล้วเราหายโกรธมันก็คือมันเป็นอดีตไปแล้ว แต่ว่ามันสิ่งที่หนูทำอยู่หนู หนูคิดว่ามันผ่านไปแล้วอย่างนี้มันถูกไหมคะ หรือว่าแบบมันต้องพิจารณายังไงให้แบบ ตอนเราตอนพอเราโกรธหรือว่ามีอะไรมากระทบกับเราอะค่ะ เราแค่บอกว่าเราแค่เราแค่ คิดว่ามันผ่านไปแล้วเราก็จบ หรือว่าเราต้องเรียนรู้ยังไงกับความโกรธนั้นนะคะ
ซักได้เต็มที่เลยลูกให้หมอเดี๋ยวหมอตอบ
คือจริงๆจิตเนี่ยคล้ายๆเป็นเพื่อนเราก็ไม่ใช่เรา มันจะโกรธหรือมันจะเกลียดใครเนี่ย ก็เป็นเรื่องของมัน เราอาจจะไปยุ่งกับมันสักนิดหน่อย แล้วเราก็ไม่ตามไปยุ่งกับมันเนี่ยสักพักมันจะเปลี่ยนนิสัยมาเหมือนเรา อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็น สัพเพธัมมาอนัตตาครับ มันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ มันจะโกรธมันก็โกรธของมัน ก็เรื่องของมันนะครับไม่เกี่ยวกับอะไรกับเรา แรกๆเราอาจจะไปยุ่งกับมันแล้วเพราะเรายังไม่เราไม่ทัน ว่าอันนี้มันไม่ใช่เรื่องของเรา แต่สักพักพอเราไม่ยุ่งกับมันเนี่ยมันก็จะมาอยู่กับเราละจิตนี้ แล้วมันไม่ไปยุ่งกับใครละ ยิ่งปัญญาเราเร็วขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะไม่ยอมไปไหนกับเรามันก็อยู่กับเราเนี่ยแหละครับแต่มันก็ไม่ใช่เราอีก จริงๆเมื่อกี้ผมมีคำพูดแต่ผมลืมไปแล้วว่าจะพูดอะไร ก็มันก็ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปครับไม่มีอะไร
มันมีอย่างเงี้ยลูกมันมีหลวงปู่ดูลอตุโลเนี่ย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือที่เป็น ถ้าเป็นพระอริยสงฆ์ ที่เชี่ยวชาญเรื่องจิตเนี่ย มี พระภิกษุได้ถามหลวงปู่ว่า ตอนที่หลวงปู่ ไปปลายอายุแล้วว่าหลวงปู่ยังมีโกรธอยู่ไหม หลวงปู่บอกว่ามีแต่ไม่เอา นี่พระ อริยสงฆ์นะลูก และหลวงตาก็อยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอริยสงฆ์หลายรูป เวลาท่านโกรธหรือโมโหขึ้นมาเนี่ย โอ้โห แรงมากเลย แต่เดี๋ยวก็ ละลายหายไปเอง ตอนที่ท่านโกรธขึ้นมาเนี่ย ท่านไม่ได้เอามาเก็บแค้นแค้นเคืองค้างคาผูกใจเจ็บอาฆาตพยาบาท มันก็เป็นความโกรธขึ้นมา ตามกิริยาจิต แล้วก็ เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วท่านก็ไม่ได้ยึดถือ มันก็ดับของมันไปเอง ไม่ใช่ไปทำดับ ความโกรธมันก็เกิดขึ้นมันเองแล้วมันก็ดับของมันไปเองถ้าไม่มาติดค้างอยู่ในใจไม่โกรธแค้นแค้นเคืองค้างคาผูกใจเจ็บอาฆาตพยาบาท ถ้าหนู ยังไม่เข้าใจตรงนี้หนูตาจะยกตัวอย่าง เพราะว่าหนูอยู่ที่อินบุรีนี่คงรู้จักหลวงปู่บุตรดาถาวโร ที่เป็นพระอริยสงฆ์ที่อยู่สิงห์บุรีไหม รู้จักเนาะเออหลวงปู่บุตรดาท่านเป็นพระอริยสงฆ์อายุร้อยกว่าปีเนาะตอนที่ท่านมรณภาพ เป็นที่ยอมรับว่าท่านเป็นพระอริยสงฆ์พระผู้บริสุทธิ์ วันหนึ่งหลวงตา พาคณะผู้พิพากษา ที่อบรมผู้พิพากษาหน้าศาลไปกราบท่าน ในห้องนอน หลวงปู่ท่านกำลังนอนหลับจำวัดอยู่ นี่ ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลทั้งหมดก็ เห็นว่าหลวงปู่ หลับอยู่ก็เลยไม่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 รบกวนก็ออกไปหมดกราบแล้วก็ออกไปค่อยๆย่องย่องย่องออกไปหมด ก็เหลือแต่หลวงตาอยู่องค์เดียว อยู่อยู่ท่านเดียวตอนนั้นยังไม่ได้บวช แต่ก็เป็นผู้สอนธรรมปฏิบัติธรรมบ้างแล้วตอนนั้น ก็ได้ ถามหลวงปู่ในใจว่า หลวงปู่ครับเกล้ากับผมเนี่ยอยากจะเห็นจิตของพระอรหันต์โดยที่ไม่ผ่านกายเนื้อ หลวงปู่ช่วยแสดงให้ดูหน่อยครับ พอสิ้นคำถามในใจเนี่ย ก็มีหลวงปู่บุตรดา อีกองค์หนึ่ง ลุกขึ้นมาแล้วก็มานั่งที่ขอบเตียง แล้วก็บอกว่าดูให้ดีนะลูก ว่าจิตของพระอรหันต์เป็นยังไงแล้วก็ หลวงปู่ที่นั่ง ที่ข้างเตียงเนี่ยก็ที่ ก็ หายแวบไปไปเป็นเด็ก ไร้เดียงสา ที่ล่าเริงเบิกบานมากเลยเอิกอักเอิกอักเอิกอักเป็นเด็กไร้เดียงสาเลย หลวงตาก็เลยงงเลย เพราะว่าคาดฝันว่า จิตของพระอรหันต์นี่ต้องโอ้โหยิ่งใหญ่มากเลยต้องอย่างนู้นต้องอย่างนี้ แต่แต่มันตรงกันข้ามกับที่ หลวงตาคิดเลยคือเหมือนเด็กไร้เดียงสาเลยมีความบริสุทธิ์เหมือนเด็กไร้เดียงสา ทำไมจิตของอรหันต์ทำไม มีความบริสุทธิ์เหมือนเด็กไร้เดียงสาเลย พอแค่หลวงตาคิดอย่างนั้นเนี่ย สงสัย ที่เป็นเด็กไร้เดียงสาก็เลยหายปั๊บไปแล้วก็กลับมาเป็นหลวงปู่บุตรดานั่งอยู่ข้างเตียง ส่วนองค์จริงก็นอนหลับอยู่นะ ก็เอามือมาลูบศีรษะหลวงตาแล้วก็บอกว่าลูกเอ้ยอย่าสงสัยไปเลย นี่ในจิตของอรหันต์ แล้วดูอีกทีหนึ่ง หลวงปู่บุตรดาที่นั่งข้างเตียงหายวับไปแล้วกลายเป็นเด็กไร้เดียงสาวโอ้ยหัวเราะเอิกอักเอิกอักสนุกสนานมากเลย หลวงตาก็งง ตอนนั้นนะปัญญาไปยังไปไม่ถึง แล้วท่านก็แสดงเสร็จแล้วท่านก็ หายตัวกลับมามาเป็นหลวงปู่บุตรดานั่งข้างเตียงแล้วก็มือมาลูบศีรษะ หลวงตาว่าลูกเอ้ย อย่าสงสัยไปเลยนี่นะจิตของอรหันต์ แล้วหลวงปู่บุตรดาที่นั่งข้างเตียงก็หายวับไปแล้วก็ไปเหลือแต่องค์ที่ไปรวมกับองค์ที่นอนหลับ หลังจากนั้นหลวงตานำมาพิจารณา ว่าทำไมจิตของพระอรหันต์ เหมือนเด็กไร้เดียงสา จึงได้ความลงแก่ใจว่า เด็กไร้เดียงสา ไม่มีอารมณ์ราคะ ไม่มีความโลภ เด็กไร้เดียงสาไม่มีอารมณ์ราคะไม่มีความโลภ เด็กไร้เดียงสาไม่คิดไม่หลงคิดปรุงแต่งยึดถือไปตามความพอใจ พอใจสิ่งใด แล้วคิดปรุงแต่งยึดถือ จะเข้าไปเป็นเจ้าของครอบครองสิ่งนั้นอยากได้สิ่งนั้น ไม่มี แต่กิริยาที่ไปหยิบไปจับของที่ชอบใจมีอยู่ แต่ไม่ได้ยึดถือเข้ามาถึงใจ เล่นแล้วก็เลิกไป ไม่ได้เอามาติดค้างอยู่ในใจ ไม่มีอะไรติดค้างอยู่ในใจเลย เด็กไร้เดียงสา ไม่ว่าจะรักจะชอบปานใด ก็ไม่เอามาติดค้างไว้ในใจ จึงไม่มีราคะไม่มีความโลภติดค้างอยู่ในใจ มีแต่กิริยาจิตที่ตรงไปตรงมาคือชอบอะไรก็เล่นอะไรได้ จับต้องอะไรได้แต่ไม่เอามาติดอยู่ในใจ ตอนนี้ในฝ่ายโทสะพยาบาท เด็กไร้เดียงสาไม่มีโทสะพยาบาทอาฆาตแค้นผูกใจเจ็บอาฆาตแค้นแค้นเคืองค้างคาผูกใจเจ็บอาฆาตแค้นไว้ในใจไม่มี แต่เด็กไร้เดียงสาเวลาไม่ได้อย่างใจโมโหมี ลองแจ๊กขึ้นมาเคยเห็นไหม ลองแงกขึ้นมาได้ เออแต่เด็กไร้เดียงสาเนี่ย เวลา ถูกตีถูกแกล้ง หรือใครแกล้งหยิกแกล้งอะไรก็เจ็บก็ร้องได้เหมือนกันแงก โมโหเหมือนกันนะร้องแงกเนี่ยโมโหเหมือนกัน มีอารมณ์เหมือนกันต้องร้องแงกขึ้นมาเนี่ย ร้องแงกขึ้นมา แต่ถึงไม่พอใจสิ่งใด ก็ไม่เอามาเก็บเป็นความโกรธแค้นแค้นเคืองค้างคาผูกใจเจ็บอาฆาตพยาบาทไว้ในใจ เราพิจารณาให้ดีนะ ของเราเนี่ย มีความพึงพอใจสิ่งใด มีความชอบสิ่งใด เอามายึดติดยึดถือติด ค้าง เป็นความรักใคร่ผูกพันห่วงใยกังวลอยู่ในใจ แต่เด็กไร้เดียงสาไม่มี เวลาไม่พอใจสิ่งใดเอามาโกรธแค้นแค้นเคืองผูกใจเจ็บอาฆาตพยาบาท ไม่มี ผ่านแล้วผ่านเลยผ่านแล้วผ่านเลย แต่อารมณ์มีอยู่กิริยาจิตมีอยู่ แต่เอามาแค้นเคืองค้างคาผูกใจเจ็บทั้งความรักและความชังไม่มี ถ้าหนูเข้าใจแบบนี้หนูจะ ปฏิบัติได้ถูกต้องหนูจะไม่พยายามสะกดจิตของตัวเองให้ ไม่มีอารมณ์อย่างนั้นไม่มีอารมณ์อย่างนี้ มันจะตรงไปตรงมาเหมือนเด็กไร้เดียงสานะลุง มันมีได้ มันเป็นกิริยาจิตเหมือนเด็กไร้เดียงสาลูก แต่มันไม่เอาสิ่งใดมา ติดค้าง ยึดถือ ผูกพัน เหนียวแน่นเป็นความรัก ห่วงใยผูกพัน หรือเป็นความคับแค้นใจติดไว้ในใจโกรธเคืองค้างคาผูกใจเจ็บอาฆาตพยาบาทไว้ในใจ กิริยาจิตมีได้อาการของจิตมีได้ แต่ ไม่มีเอามาติดค้างอยู่ในใจทั้งความรักและความชัง แต่เด็กไร้เดียงสาไม่ได้เป็นพระอรหันต์ จิตของพระอรหันต์เหมือนกับเด็ก บริสุทธิ์เหมือนกับเด็กไร้เดียงสา แต่ทำไมเด็กไร้เดียงสาจึงไม่ได้เป็นพระอรหันต์ ก็เพราะว่าเด็กไร้เดียงสาเนี่ย ไม่มีราคะ หรือความโลภติดค้างอยู่ในใจในความเมื่อพึงพอใจติดใจยินดี สิ่งใดไม่เอามาติดค้างติดค้างไว้ในใจ เมื่อมีความไม่พอใจก็ไม่เอามาติดค้างเป็นความโกรธแค้นแค้นเคืองผูกใจเจ็บอาฆาตพยาบาทไว้ในใจไม่มี คือมีแต่กิริยาจิตล้วนๆ แต่เด็กไร้เดียงสาไม่รู้ เป็นอวิชชาจึงเป็นโมหะอยู่คือ ไม่รู้ว่าเหตุใด ไม่รู้ว่า ไม่มีกิเลส ที่เป็น ราคะหรือความโลภไม่มีกิเลสที่เป็นโทสะพยาบาท เด็กไร้เดียงสาไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวว่าตนเองไม่มีราคะ หรือความโลภ ไม่มีกิเลสที่เป็นราคะหรือความโลภไม่มีกิเลสที่เป็นโทสะพยาบาท ไม่รู้ว่าไม่มี และเพราะความไม่รู้นี่แน่ จึงไม่รู้ว่าเหตุใดจึงไม่มีกิเลสที่เป็น ราคะหรือความโลภ และไม่มีกิเลสที่เป็นโทสะพยาบาท คือสรุปแล้วคือ ผลที่ตัวเองเป็นอยู่น่ะ ไม่รู้เหตุ ไม่รู้ทั้งเหตุไม่รู้ทั้งผล เมื่อไม่รู้ทั้งเหตุทั้งผล ว่าตัวเองไม่มีกิเลสที่เป็น ราคะ หรือความโลภ หรือโทสะพยาบาท และจึงไม่รู้ว่าเหตุใดจึงไม่มี ก็ไม่รู้ด้วย ครั้นตัวเองอ่ะโตขึ้น รู้ภาษาหรือเรียกว่า แก่แดด แก่แดดขึ้นมารู้ภาษาขึ้นมา เริ่มมีความคิดปรุงแต่งยึดถือ ในสิ่งที่ถูกใจ กลายเป็น ราคะ กลายเป็นความโลภ ติดค้างอยู่ในใจ เอามาติดอยู่ในใจเอามายึดถือไว้ในใจ เมื่อประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจ ก็เอามาโกรธแค้นแค้นเคืองค้างคา ผูกใจเจ็บอาฆาตพยาบาทไว้ในใจ ก็เพราะตอนไร้เดียงสาเนี่ย ไม่มีกิเลส ในฝ่ายที่พอใจและไม่พอใจ ตัวเองก็ไม่รู้ว่าไม่มี แล้วก็เหตุที่ไม่มีก็ไม่ทราบว่าทำไมจึงไม่มีเพราะไม่รู้ผลแล้วจึงไม่รู้เหตุด้วย เพราะแก่แดดเมื่อมีเหตุเกิดขึ้น จึงไม่รู้เท่าทันเหตุเหตุนั้นก็ก่อให้เกิดผล คือเมื่อกระทบกับสิ่งที่ถูกใจพอใจ ก็คิดปรุงแต่งยึดถือ เมื่อกระทบกับสิ่งที่ไม่พอใจก็คิดปรุงแต่งยึดถือ ซึ่งเป็นเหตุเป็นสมุทัย เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นเหตุให้เกิดกิเลสและความทุกข์ เมื่อไม่รู้ทั้งเหตุและผลตอนเป็นเด็กไร้เดียงสา ผลที่เกิดขึ้นไม่มีกิเลสก็ไม่รู้พอแก่แดดแล้วมีกิเลสก็ไม่รู้ เรียกว่าอวิชชา คือความไม่รู้ ดังนั้นพวกเราเนี่ย มาฝึกฝนจนแก่แดดแล้ว เป็นเด็กแก่แดดขึ้นมาแล้ว เรารู้เหตุแบบนี้แล้ว ว่าอ๋อ มันก็ฝึกย้อนกลับไป กลับไปเหมือนที่เรามานั่นแหละ มันไม่ได้ฝึกไปไหนหรอก ฝึกจิตใจให้กลับไปเหมือนเด็กไร้เดียงสา ที่ไม่มีราคะไม่มีความโลภไม่มีโทสะพยาบาทอาฆาตแค้น ฝึกกลับไปเหมือนเด็กไร้เดียงสาอย่างที่เรามา ฝึกจิตใจให้กลับไปคืนไปสู่ความบริสุทธิ์เหมือนเด็กไร้เดียงสาอย่างที่เราเป็นมา มันกลับทางเดินเก่าของเราเราลืมมันไป ทุกคนต้องผ่านวัยที่เป็นเด็กไร้เดียงสามาเราลืมมันไป จิตพระอรหันต์บริสุทธิ์เหมือนเด็กไร้เดียงสาเราก็ต้องกลับมาฝึกปฏิบัติกลับไปให้เหมือนเด็กบริสุทธิ์เหมือนเด็กไร้เดียงสา แต่มันฝึกกลับไปตอนนี้เราแก่แดดแล้วก็ต้องฝึกให้มีสติปัญญาเป็นสติสมาธิปัญญาที่รู้เท่าทัน กิริยาจิตมันมีได้ อาการของจิตมันมีได้กิริยาจิตมีได้ แต่ถ้าไม่หลงไปกับสังขารไม่หลงไปกับกิริยาจิตมันก็จะไม่มี อวิชชาคือคือผู้ไปหลงยึดถือ ให้เป็นกิเลสและความทุกข์เป็นอวิชชาตัณหาอุปทาน ดังนั้นกิริยา จิตที่มันเกิดขึ้นมา ไม่ว่ามันจะเป็นฝ่ายอกุศล กิริยาจิตที่เกิดขึ้นมาในปัจจุบันขณะไม่ว่าฝ่ายกุศล หรือกิริยาจิตที่มันเกิดขึ้นมาเป็นความคิดความปรุงแต่งที่เป็นกลางๆไม่ถึงขั้นที่เป็นกุศลอกุศล ก็ไม่หลงไปกับความคิดปรุงแต่งนั้น ไม่หลง คิดหลงปรุงแต่ง ยึดถือ สิ่งที่เป็นความรักและความชัง กิริยาจิตที่เกิดขึ้นในใจไม่ว่าจะเป็นกุศลอกุศลหรือเป็นกลางๆล้วนแต่ผ่านมาแล้วผ่านไปมีแต่กิริยาจิตเหมือนเด็กไร้เดียงสา ผ่านมาแล้วผ่านไป เลยกลายเป็นผู้ที่ ไม่มี ราคะหรือความโลภไม่มีโทสะพยาบาทแล้วก็สิ้นกิเลสที่เป็นโมหะด้วยเพราะว่า ไม่มีกิเลสที่เป็นราคะโทสะไม่มีกิเลสที่เป็น ที่หลงรักหลงชัง ด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจ ของตัวเองด้วยความสามารถในการฝึกฝน เมื่อฝึกฝนมาด้วยความรู้สติด้วยศรัทธาด้วยความศรัทธา ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ศรัทธาในหลักธรรมคำสอนศรัทธาในพระนิพพาน ศรัทธาในบุญบารมีศรัทธาในใจของเจ้าของที่ได้สร้างสมมา มีความศรัทธามีความเชื่อมั่นว่าทำได้ แล้วก็เพียร ที่จะสังเกตรู้เท่าทันจิตใจของตนเอง ไม่ให้เขาไปยึดติดยึดถือด้วยความรักและความชัง กิริยาอาการของจิตเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นกิริยาอาการใด แต่ไม่มีผลไม่มีผู้เข้าไปยึดถือ ถ้าไม่มีผู้เข้าไปยึดถือยึดถือ ในกิริยาอาการเหล่านั้นในอารมณ์เหล่านั้น ความคิดความปรุงแต่งในขณะจิตนั้นหรืออารมณ์นั้นก็จะเป็นเพียงแค่อาการหรือเป็นแค่กิริยาจิตที่เกิดเองดับเองเกิดเองดับเองไม่เป็นอวิชชาตัณหาอุปทาน ไม่เป็นภพชาติที่เป็นกิเลสและความทุกข์ ด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียรขันติอดทนอดกลั้น ข่มใจระงับยับยั้งชั่งใจไม่ให้ไหลไปตามกิเลสทำตาหูจมูกลิ้นกายใจ มีความไม่ประมาทในในกิเลสมีความไม่ประมาทในธรรม เมื่อฟังธรรมแล้วรู้ธรรมเห็นธรรมแล้วก็เพียรปฏิบัติ ตามที่รู้เห็นไม่เพลินใจไปใน ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเรียกว่าไม่ประมาทในกิเลสไม่ประมาทในธรรม แล้วก็ ปล่อยให้สังขารทั้งเป็นอกุศลและสังขารที่เป็นกุศลหรือสังขารที่เป็นกลางๆ เกิดเองดับเอง อย่าไปขี้ตู่เอาเขามาเป็นของเรา อย่าไปขี้ตู่สร้างเป็นตัวตนของเราเข้าไปยึดถือเขา เขาจะดีจะชั่วอาการเหล่านั้นกิริยาอาการจิตเหล่านั้นจะดีจะชั่วจะสุขจะทุกข์เป็นบุญเป็นบาปเป็นกุศลอกุศลปล่อยเขาเกิดเองและดับเองไม่เราไม่ใช่เป็นผู้ทำเกิด เราไม่ได้อยากให้เขาเกิดนี่เขาเกิดของเขาเองเขาก็มีหน้าที่ต้องดับไปเอง เราไม่ได้เป็นผู้อยากให้เขาเกิดเขาเกิดของเขาเองกิเลสทุกประเภท เขาเกิดของเขาเองเขาก็มีหน้าที่ไปดับของเขาเองไม่มีหน้าที่เราไปคอยไล่ดับกิเลส ไม่มีหน้าที่เราไปคอยไล่ดับกิเลสไปสะกดไปพยายามไม่ให้เกิดกิเลสนะ การที่เราพยายามให้ไม่เกิดกิเลสเนี่ยมันเป็นกิเลส คือกิเลสที่ไม่อยากให้มีกิเลสมันเลยกลายเป็นไปสะกดจิตเป็นความทุกข์ความเครียดอยู่ภายใน ดังนั้นไม่ว่าจิตจะเป็นกิเลสไม่เป็นกิเลสเป็นสังขารทั้งหมด รวมทั้งปฏิจจสมุปบาทสิบสองตัวอวิชชา ตั้งแต่อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังคืออวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยเกิดนามรูปสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทาน ภพชาติชรามรณะทุกโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจใดๆทั้งหมดเนี่ย ในปฏิจจสมุปบาทสิบสองตัวล้วนจะเป็นสังขารทั้งหมด เป็นความคิดความปรุงแต่งเป็นอารมณ์ทั้งหมด สังโยชน์สิบตัว ความติดยึดติดยึดถือก็เป็นสังขารทั้งหมด เป็นความคิดความปรุงแต่งเป็นอารมณ์เป็นความปรุงแต่งยึดถือทั้งหมดเป็นสังขารที่ปรุงแต่งไปยึดถือทั้งหมด นิวรณ์ห้า อุปกิเลสทั้งหมดล้วนแต่เป็นความคิดเป็นความปรุงแต่งเป็นอารมณ์ทั้งหมด เป็นความปรุงแต่งยึดถือทั้งหมด สรุปแล้ว กิเลสทุกชนิด รวมทั้งปฏิในปฏิจจสมุปบาททั้งหมดเป็นสังขารทั้งหมดเลย ถ้าเราเห็นว่าเป็นสังขาร เป็นสังขารเป็นสังขารเป็นความปรุงแต่ง เราไม่ได้อยากให้เกิดเมื่อไหร่มันเกิดเองมันเกิดเองก็มีหน้าที่ดับเอง ไม่เกี่ยว กับใจ ที่ได้แต่รู้ ไม่เกี่ยวกับใจที่ได้แต่รู้ ใจก็ได้แต่รู้ว่ามีสังขารอะไรเกิดขึ้นแต่ใจไม่สังขาร ใจเป็นธรรมชาติที่ไม่สังขารได้แต่รู้ว่ามีสังขารเกิดขึ้นในใจ สังขารจะเป็นกิเลสไม่เป็นกิเลส จะเป็นสังขารที่เป็นกลางๆก็ไม่มีเข้าไปยึดถือได้แต่ใจได้แต่รู้ กิเลสอันเก่าก็ดับไป แต่เมื่อสิ้นผู้ยึดถือได้แต่รู้อันหลังกิเลสก็ไม่มี ปลาอันไหนมันเน่าแล้วก็ทิ้งไป อย่าไปทำปลาเน่าพยายามทำปลาเน่าให้กลับเป็นปลาดี อันไหนจิตมันเป็นกิเลสแล้วเหมือนปลาเน่าไปแล้วทิ้งมันไป เดี๋ยวก็มีปลาใหม่สดๆมาให้กิน เพราะฉะนั้นอันไหนมันเป็นปลาเน่าและเป็นกิเลสไปแล้วก็ทิ้งมันไป อย่าไปยึดถือมันอย่าไปพยายามช่วยมันให้เป็นปลาสด ก็ รู้จิตปัจจุบันขณะเรื่อยไป จิตที่เป็นจิตสังขาร เป็นจิตสังขารในปัจจุบันขณะเรื่อยไปได้แต่รู้ไม่ติดไม่ยึดถือ ไม่ว่าจะดีชั่วสุขทุกข์บุญบาปกุศลอกุศล ไม่ติดไม่ยึดถือ ปล่อยให้เขาสังขารทั้งหมดเขาเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเราไม่ใช่เป็นผู้ทำเกิดจึงไม่มีหน้าที่ไปทำดับปล่อยเขาเกิดเองดับเอง ใจได้แต่รู้แต่ไม่ยึดถือใดๆเลย ใจที่ได้แต่รู้ และก็ไม่ยึดถือใดๆเลยไม่ยึดถือแม้แต่ใจนั้นด้วย คือไม่พยายามไปทำให้มันรู้เออเออรู้เฉยๆไม่ยึดถือทั้งสิ่งที่ถูกรู้และไม่ยึดถือใจผู้รู้นั้นด้วย ว่าเป็นเราเป็นใจของเราเราพยายามทำใจเราให้ไม่ยึดถืออะไร อย่างนี้มันก็เป็นความปรุงแต่งยึดถือความไม่ยึดถือยึดถือใจของเจ้าของรักษาไว้ให้บริสุทธิ์ก็เป็นความยึดถือก็เป็นกิเลสอีก นั้น มันจะเป็นอย่างไรก็ได้แต่แค่รู้ เป็นอย่างไรก็ได้แต่แค่รู้ ไม่ยึดติดยึดถือเลย นั่นแหละ คือนิพพาน หรือที่สุดแห่งทุกข์